สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ deck ไพ่เดมาเซีย ข้อดีก็คือการ์ด spell ของเดมาเซียเนี่ยจะช่วยไพ่ได้ดีมาก ซึ่งมันดีกว่าไพ่เล็กไซแต่ว่าไพ่เนี่ยไม่ได้ช่วยอะไร Lucian เท่าไหร่นะ สามารถเล่นได้สองสายด้วยกันจะเล่นเป็น Lucian ก็ได้หรือว่าไพ่ก็ได้นะ ดู deck ของศัตรูด้วย ของศัตรูเนี่ยเป็นเฟยอสใช่ไหมพลังป้องกันเยอะ เฮ้ย เราได้ไพ่ งั้นเราต้องเล่นเป็นดักซุ่ม เพราะว่าดักซุ่มมาปั๊ม stack ได้ แล้วก็เป็น quick attack ด้วย สวัสดีครับ
Can see the Demacian border from here.
ลูเซียนน่ะต้องตีให้ตาย ถ้าตีไม่ตายเขาจะตายเอง
For the homestead!
ต้องเป็นพวกตัวโหดๆแหละ พลังโจมตีเยอะเลือดเยอะอะไรเงี้ยลิซันดาจะได้ up level cost สูง แลกกัน ต้ม ลูเซียน
There's a chill in the air.
เดี๋ยวจบ turn แล้วเราโจมตีเลย ฟรีสาม damage
No room for doubt.
เดมาเซียบันไซ
Gotcha!
การ landmark เนี่ย เราจะลงก็ต่อเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าเราจะเล่นดักซุ่ม รอบที่สี่จั่วการ์ด ลูเซียนเราเอามาดูเชิงไว้ก่อน พลังโจมตีได้ คอนไม่สูงมาก อุ้ยเขาปั๊มการ์ดบนมือรัวๆเลย
Nothing escapes my watch.
เอาใส่ barrier ไว้ก่อน
I've got your back.
คิดว่าน่าจะไม่โจมนะ ใส่มาขู่แบบนี้ มา เปิดทางให้เลยดักซุ่ม turn ของฉันจั่วการ์ดอ่า เอาเลดฟิน เกี่ยวมาก่อน ปั๊มก่อนปั๊ม ปั๊ม stack Time Trick เขากำลังหาการ์ด อุ้ยไอตัวนี้
Can't be.
เอาลูเซียน มาเคลียร์
Bring in the heat.
ไม่แน่ใจว่าเขาเอาพวกการ์ด Frostbite มาหรือเปล่า เราแพ้การ์ด Frostbite ถ้าจะปั๊มก็ปั๊มอยู่ในนี้ก่อน ปั๊มแบบปลอดภัยอ่ะเพิ่งไปสู้ ให้พลังโจมตีเยอะ แล้วค่อยแบบหาทางแลกอะไรเงี้ย ได้ไพ่สองตัวแล้ว Time Trick อีกแล้ว ตัวหาตัว ขอดูการ์ดหน่อย เออ เอา landmark ไป โห ได้การ์ดดีอยู่นะเนี่ย จบ turn รอบที่หก เอ้ย ขึ้นมาได้ไงอ่ะ ไอเยติล่ำบึกเนี่ย คอร์สแปดนี่มัน deck ปั๊มเยติ ถ้าเกิดว่ามีเยติสองตัวขึ้นไป ไอเยติล่ำบึกเนี่ยจะขึ้นมาเลย อ่ะ สองตัวนี้ เราสามารถฆ่าเยติตัวนี้ได้ เอ๊ะ หรือว่าเก็บไว้ก่อนดี เอาไว้ใช้แบบเก็บ stack ไพ่ก็ได้นะ แล้วก่อน นี่มันเป็นแผนลดเลือดก่อน เดี๋ยวเราไพ่ผมมาหันชึงชึงชึง
My duty's done.
เซนน่า เดี๋ยวใน Wild Rift เนี่ยจะมีอีเวนต์ลูเซียนกับเซนน่านะ
We shoot them.
อะไรคือเล่น LOR แต่พูดถึง Wild Rift หน้านี้ เลือกหนึ่งใบอีกสามใบกลับเข้าไปใน deck อุ๊ยไม่ถ่ายเอกสารด้วย ปั๊มอ่ะ
Ages pass, yet I remain.
ว้าว อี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  <laughs> ผมรอเวลานี้มานานแล้ว เตรียม สาม สอง หนึ่ง ชึง ตีสันดา <laughs> จบ turn turn ของฉัน มาอีกแล้วจบอาร์ต เดี๋ยวตัวนี้ไว้ เดี๋ยวไพ่ตาย ยังไงเลดฟินเราต้องมองอ่ะ เพื่อให้ไพ่มีชีวิตอยู่ต่อ การเสียสละครั้งเดียว จะทำให้เราได้ชัยชนะ ไงครับ อ้าว รู้ตัวว่าจะต้องมอง รีบก๊อปปี้ไว้ก่อนเลย โจมตี เฮ้ย ติดผลด้วย สี่กับห้าเป็นเก้า บูม ปั๊มปั๊มปั๊มปูม ปูม โอ้โห พลังคู่รักสามัคคี อายะก่อน หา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 เย ติ
See you soon, friendos!
มันไปนับตัวไหนทำไมได้แค่แปด ไม่เป็นไร ยังก่อนพ่อหนุ่ม เธอนี้ผมยังไม่จบ ปั๊ม stack ต่อ โจมตี ตุ้มตุ้มตุ้ม จับ turn ครับ เขาเอาตัวนั้นขึ้นมา หกหก โอ้โห มีตัว แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องกดนี่ ตายหมด เพราะว่า up level เบ่งพลัง โอมาวะ โมชินเดโล หลงหาแล้ว สวัสดีครับ ตึง ไปก่อนหนึ่ง ไป up level ทั้งบอร์ด ตูม ตูมตูม จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ ว้าว นี่มัน deck control เราเน้นแบบ buff และตีหน้าเลย ตัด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  ไพ่มาไว้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นดักซุ่ม จะอี สตาร์โต เหมียวเหมียว มาเจอกันหน่อยกับปลาปากแหลม แลกกันครับ ต้ม เฮ้ยของฉันจวกการ์ด โอ้ เราผ่านดีกว่า สต็อกมานาไว้ ยังไม่มีตัวให้เล่นอ๋อมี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 ตัวให้เล่นแหละ
The spirit gives to those who listen.
เด็กหัวแกะ ยื้อ ยื้อขามาเอ๊เจอปลาผมหน่อย อ้าว
Your lesson begins.
ปลาผมนิ่งเลย <laughs> ไม่ใช่ดักซุ่ม อ้าว ยิงปลาผมด้วย เก๋กูด <laughs> เออไม่เป็นไร ตายก็ได้ เมียว จบดิ เทิร์นของ ฉัน
What is gained when we return malevolence?
จวกการ์ด ผมเสี่ยงไพ่เลยดีไหมเนี่ย ไพ่เลยละกัน
The brine will swallow 'em down.
เห็นน้องแล้วหงุดหงิดมากต้องกำจัดน้องก่อน เพราะว่าน้องเป็นตัวแบบป่วนมาก ปั๊ม ปั๊มมังกร อันนี้เรายังฆ่าน้องไม่ได้นะ เราต้องเพิ่มปลาเข้าไป
Got friends coming.
ได้ดักซุ่ม วันนี้ก็จะพอดี เงือ มาแล้ว ว้าวโดนสตัน ว่าอะไรอย่าทำน้องเลย น้องรอดไป ผมก็ เหงาอยู่ตรงนี้ ไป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  ปั๊ม มังกรอีก
Breathe in, breathe out.
จ่อการ์ด จับ challenge แม่ง
Even at war,
เออ
you remain so calm.
ไม่นะ มี น้องเพิ่มขึ้นมาอีกสอง
Would panicking help, brother?
คน ไฟโต้ เอาน้องไปหนึ่งคน มีอะไรป้องกันปะเนี่ย พลังแห่งเจ้าชายเดมาเซีย นี่ผมได้ buff ด้วย เฮ้ย ได้ไพ่แล้วเนี่ย โป้ง
Move with purpose.
เอ่ม ห้า damage อุ้ย เซนน่า
I'm what nightmares fear.
มีโอกาส ที่เซนน่าจะกลายเป็นแชมเปี้ยนหรือเปล่านะ โยนี้ก็เหมือนกันนะ อยากให้เป็นแชมเปี้ยนอะอยากให้เปลี่ยน splash art การ์ดหน่วย จะเยอะไปถึง turn สิบได้หรือไม่ ต้องรอติดตามชม
Take your time. I know where this.
การ์ดของเราก็
Flight tomorrow, but in triplicate.
น้อยเต็มทีแล้ว รอบที่หกจั่วการ์ดเน่อันนี้เราได้ไพ่มานะเมื่อ กี้
Funny who you remember.
โจมตี วิเขาไม่บล็อก แปลกมากครับ อ่ะอ่ะ
We'll bring peace to Ionia, whatever the cost.
อ่ะอ้า ว <laughs> ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ <laughs> เขารู้ รู้ชะตากรรม <laughs> เจ้าโจเจ้าโจ <laughs> ลงมา โป ขามาผู้น่าสงสาร อีกสาม stat อัดเข้าไป ก็คือตายยกบ่อนะ เอา นี่ดีกว่า ยักไหลยักไหล เบ่งพลัง อะไรอ่ะ โอ้ไม่ <laughs> เออฝันไม่เป็นจริง รอบที่เจ็ดจั่วการ์ดเอ้ย ผมมีอีกใบ ผมนี่ โจโจรอแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอเลย
Yep.
ยับ
Yep.
ขอแทรกหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าติดผมไหม แม่ สวยสวย เขามีการ์ดยิงนะ ไอคริสตัลเนี่ย ที่ได้มาจากเหมียวเหมียวอ่ะ อ้าว Statikk Shiv ยังก่อนยังก่อนพอนุ่มการ์ด spell ผม fast ครับ ไวกว่า อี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  <laughs> ปวดหัวเลย นี่แน่ โป ไป up level ฉันจะจ้วงนาย ปูม ปูม แล้วก็ bye bye จี จี ดับเบิลยู พี ค่ะ เย้
You get your